บลิ้งค์ดีใจทั่วโลกเซอร์ไพรส์ส่งท้ายปี YG แถลงแล้ว BLACKPINK ไม่ต่อสัญญาเดี่ยว เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก YG Entertainment ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าสมาชิก BLACKPINK จะไม่เซ็นสัญญาพิเศษกับต้นสังกัดสำหรับกิจกรรมเดี่ยวของพวกเขา หลายวันก่อนการประกาศ เจนนี่ได้ยืนยันเป็นการส่วนตัว ว่าเธอได้เปิดค่ายเพลงใหม่ชื่อว่า โอ เอ หรือ Atelier สำหรับกิจกรรมเดี่ยวของเธอนอกเหนือจาก BLACKPINK โดย YG Entertainment ได้แถลงว่า สวัสดี นี่คือ YG Entertainment และเมื่อเร็วๆนี้ BLACKPINK ได้ต่อสัญญากับ YG สำหรับกิจกรรมกลุ่มของพวกเขา และเราได้ตกลงที่จะไม่ดำเนินการสัญญาเพิ่มเติมสำหรับกิจกรรมเดี่ยวของสมาชิก เราจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสนับสนุนกิจกรรมของ BLACKPINK และเราจะเชียร์กิจกรรมของสมาชิกแต่ละคนด้วยหัวใจที่อบอุ่น ขอบคุณจากประเด็นการต่อสัญญาของสี่สาว BLACKPINK กับต้นสังกัดอย่าง YG Entertainment เมื่อวันที่ หก ธันวาคมตามเวลาของเกาหลีใต้ ได้ประกาศว่าบริษัทประสบความสำเร็จในการบรรลุข้อตกลง ภายในคณะกรรมการบริหารของบริษัท เกี่ยวกับการลงนามในสัญญาศิลปินกลุ่มแบบพิเศษกับสมาชิกทั้ง สี่ คน ได้แก่จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่า เป็นที่เรียบร้อย ทั้งนี้แนวทางดังกล่าว เป็นสิ่งที่หลายคนคาดการไว้ และน่าจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกับความต้องการของทุกฝ่าย รวมถึงยังเป็นสิ่งที่แฟนๆเคป๊อปเรียกกันติดปากว่าออกจากค่ายไม่ออกจากวง ซึ่งเป็นวิถีปฏิบัติที่พบได้ในศิลปินเคป๊อปรุ่นที่ สอง ที่ สาม ที่แม้แต่จะหมดสัญญากับต้นสังกัดเก่า และเซ็นสัญญากับต้นสังกัดใหม่ เพื่อโฟกัสกับการทำกิจกรรมในฐานะศิลปินเดี่ยวหรือนักแสดงไปแล้ว แต่ก็ยังสามารถกลับมาทำกิจกรรมในนามวงได้ เมื่อมีโอกาสที่เหมาะสม ตัวอย่างเช่น Girl Generation เกิร์ลกรุ๊ปเจ้าของเพลงฮิตมากมาย ที่เป็นศิลปินเคป๊อปกลุ่มแรกๆที่จุดประกายโมเดลออกจากค่ายไม่ออกจากวงขึ้นมา เนื่องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สมาชิก สาม คน ได้แก่ทิฟฟานี่ ซูยอง และซอฮยอน ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับ เอส เอ็ม Entertainment ต้นสังกัดเดิม เพื่อมุ่งทำกิจกรรมเดี่ยวตามที่ต้องการ แต่ทั้ง สาม คนก็มีสถานะเป็นสมาชิกของวง และยังคงแนะนำตัวด้วยความภาคภูมิใจ ในฐานะโซนยอชิแด ชื่อภาษาเกาหลีของวงเสมอ จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สมาชิกที่ตัดสินใจต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมอย่างแทยอน ซันนี่ ฮโยยอน ยูริ และยุนอา ปัจจุบันซันนี่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดเดิมแล้ว ได้ปล่อยผลงานเพลงภายใต้ยูนิต Girl Generation โอ จี จี กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาชิก Girl Generation ทั้งหมดได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบห้า ปีของวง และปล่อยอัลบั้มพิเศษที่มีเพลงไตเติ้ลชื่อว่า Forever One เพื่อร่วมเฉลิมฉลองให้กับเหล่าโซวอน ชื่อแฟนคลับของวง Girl Generation ที่ให้การสนับสนุนสมาชิกมาโดยตลอด แน่นอนว่าการกลับมารวมตัวกันใน ห้า ปีของ Girl Generation คือการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าการออกจากค่ายไม่ออกจากวงนั้นเป็นไปได้ และคลายความกังวลในใจของศิลปินหลายๆคนที่ต้องการก้าวต่อไปในเส้นทางใหม่ๆ และยังคงต้องรักษาไว้ซึ่งชื่อวงและกลุ่มแฟนคลับอันเป็นที่รัก ซึ่งในปีเดียวกันก็ได้มี อี เอ็กซ์ ไอ ดี และคารา สองเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของวง เคป๊อป ได้ตัดสินใจกลับมารวมตัวกัน เพื่อปล่อยผลงานพิเศษเฉลิมฉลองให้กับขวบปีแห่งการครบรอบเช่นกัน หลังจากที่สมาชิกแต่ละคนแยกย้ายกันไปทำกิจกรรมเดี่ยวมาหลายปี ซึ่งหนึ่งในกรณีที่ออกจากค่ายไม่ออกจากวงอย่างเห็นได้ชัด คือการกลับมารวมตัวกันของวง ก็อตเซเว่น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการปล่อยผลงานเพลงนานานา หลังจากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมาชิกทั้ง เจ็ด คน อย่าง เจ บี มาร์ค จินยอง แจ็คสัน ยองแจ แบมแบม และยุกยอม ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับ เจ วาย พี Entertainment ต้นสังกัดเดิม และแยกย้ายไปทำกิจกรรมเดี่ยวกับต้นสังกัดใหม่ ซึ่งความน่าสนใจในกรณีของ ก็อตเซเว่น คือการที่สมาชิกทุกคนสามารถใช้ชื่อ ก็อตเซเว่น ในการทำกิจกรรมของวงต่อได้ แม้ว่าจะไม่มีสมาชิกที่อยู่ภายใต้สังกัดเดิมก็ตาม นั่นเป็นเพราะความคุ้มครองทางกฎหมายตามมาตรา แปด ของคณะกรรมการการค้าที่เป็นธรรมของเกาหลีใต้ ที่มีผลบังคับใช้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ระบุไว้ว่าตลอดระยะเวลาของสัญญา บริษัทจะถือครองสิทธิ์ในทรัพย์สินทางปัญญาอย่างเต็มรูปแบบ รวมถึงการจดทะเบียน การแก้ไข การใช้ชื่อกลุ่ม ชื่อเกิด ชื่อบนเวที ชื่อเล่น รูปภาพ รูปคน ลายมือ และสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวตนของศิลปิน แต่เมื่อสัญญาผูกขาดสิ้นสุด สิทธิ์ทั้งหมดจะถูกโอนไปยังศิลปินแทน นอกจากนี้ยังได้มีการเปิดเผยผ่านรายการแบมจิบบน YouTube ของแบมแบมกันพิมุกภูวกุล สมาชิกชาวไทยของวง ก็อตเซเว่น ในตอนที่มีแขกรับเชิญเป็นพักจินยอง ผู้ก่อตั้ง เจ วาย พี Entertainment ว่า เจ วาย พี อนุญาตให้สมาชิกใช้ชื่อวงต้นสังกัดเดิมในการทำกิจกรรมต่อได้ ในขณะที่อีกหลายๆบริษัทเลือกที่จะไม่ให้สมาชิกใช้ชื่อวงเดิม ซึ่งสอดคล้องกับกรณีที่บางต้นสังกัดใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายในการนำชื่อวงไปจดกรรมสิทธิ์ในการใช้การค้าแต่เพียงผู้เดียว แม้ว่าจะออกจากค่ายไม่ออกจากวง จะยังคงมีความซับซ้อนในแง่ของรายละเอียดและเงื่อนไขในสัญญาอีกมากมาย โดยเฉพาะการตกลงในผลประโยชน์ระหว่างต้นสังกัดเดิมและต้นสังกัดใหม่ เมื่อศิลปินตัดสินใจกลับมารวมตัวกันเพื่อออกผลงานเฉพาะกิจ และจัดสรรตารางของกิจกรรมกลุ่มให้สอดคล้องกับกิจกรรมเดียว แต่จะสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามที่ศิลปินจะรักษาชื่อวง และกลุ่มแฟนคลับที่เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่วันแรก รวมถึงทิศทางการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดของต้นสังกัดที่เปิดใจให้กับสัญญาในลักษณะนี้มากขึ้น